โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง SAO Season สาม ภาค War of Underworld Part สอง นะครับ ย้ำว่า Part สอง นะ เป็น part ที่ออกมาล่าสุดตอนนี้ ซึ่งก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็มันจะดีอย่างที่ว่าหรือมันจะแย่ยังไงก็ติดตามในรีวิวได้เลยครับผม เรื่องย่อนะครับ มันจะต่อจาก part ที่แล้วเลย อันนี้คือ part ที่สองนะ part ที่แล้วก็คือเป็นช่วง สิบสอง ตอนแรกของอนิเมะซีซั่นสาม ซึ่งผมขอไม่พูดเนื้อเรื่องเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil ของภาคที่แล้ว งั้นผมขอพูดสั้นๆเลยว่ามันเป็นการแย่งชิงตัวอลิส ผมขอพูดถึงด้านเนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับ ด้านเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความประทับใจเอามากๆสำหรับ fanboy หรือแฟนๆต่างๆที่ดูมาตั้งแต่ภาคแรกอย่างเช่นผมเนี่ยดูตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยบอกเลยว่าภาคนี้เป็นภาคที่อิ่มเอมใจมากสำหรับแฟนคลับนะครับ อันนี้พูดในมุมมองแฟนคลับนะ มันเป็นอะไรที่อิ่มเอมใจมากในการที่เรามาเห็นสิ่งที่เขา service สิ่งที่เขาเก็บเอาไว้เซอร์ไพรส์ให้กับคนดู บอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่แฟนคลับเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเหล่านี้เลย มันจะมีช่วงที่ให้เราประทับใจช่วงช่วง peak โอ้โหเยอะแยะ ที่สำคัญครับมันผมบอกเลยเลยว่าผมกล้าพูดเลยเต็มปากเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้สำหรับผมมันสามารถทำให้ผมน้ำตาไหลลงมาได้ ซึ่งไม่ได้มีง่ายๆนะ <laughs> ผมบอกก่อนผมเป็นคนที่ดูอนิเมะสาย dark dark นะผมแบบเลือดสาดอะไรเงี้ยเออ การเล่าเรื่องมีมีมีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องนะครับมีแบบว่ามีการทำให้เราแบบเฮ้ยได้ความหวังมาเฮ้ยเอาโยนไปอีกแล้วเอาแล้วทีนี้ความหวังเราจะเอาไงล่ะมันมีคนมายื่นให้อีก เอ้าทิ้งไปอีกแล้ว เราต้องไปหาอีก โอ้โห คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะให้ความหวังแล้วก็ทิ้งให้แล้วก็ทิ้ง มันจะอยู่ประมาณเนี้ย เหมือนว่าเราเราเอาใจช่วยตัวละครไปด้วยอ่ะ มันเลยทำให้เราเหมือนแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของอนิเมะเรื่องนี้ แน่นอนอย่างที่พูดไว้ข้างต้นว่ามันเป็นการ service คนดูหน้าเก่าทั้งหมดเลยครับ <laughs> คือพูดได้เต็มปากแล้วว่าถ้าคุณไม่ได้ดูตั้งแต่หนึ่ง สอง สามหรือแบบไม่ได้ดูเรียงมาเนี่ย คุณแทบจะไม่มีอารมณ์หรือแบบ impact ต่างๆที่เรื่องมันให้เนี่ยคุณแทบจะไม่รู้สึกเลย แต่ถ้าคุณดูเพื่อเอาความมันความสนุกนั้น ผมว่ามันก็ยังเป็นอรรถรสที่พอเหมาะพอควรกับการรับชมอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณเป็น fanboy เนี่ย บอกได้เลยว่ามันจะเป็นอะไรที่สุโกยเดสเน่ <laughs> ที่พูดไปข้างต้นเมื่อกี้คือจุดเด่นจุดที่ผมคิดว่าดีสำหรับผมที่ดูนะครับ <laughs> คือผมเห็นแบบนี้เออผมเห็นประมาณนี้แต่จุดด้อยมันก็มีครับผมจุดด้อยคืออย่างที่บอกถ้าใครไม่ได้ดูภาคแรกมาแทบจะไม่อินไม่รู้สึก impact ต่อฉากนั้นๆตัวตัวละครนั้นๆเลยมันแทบจะไม่มี impact อะไรต่างๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้ซึมซับมาก่อนแล้วก็มีบางส่วนที่เนื้อเรื่องเนี่ยคุณจะอุทานเลยว่า เอียงวะ <laughs> มันต้องมีสักอันหนึ่งที่คุณจะพูดว่าเอียงวะแน่นอนเลยฮะส่วนอื่นก็ ผมถือว่ามันก็เป็นการเล่าเรื่องแบบเส้นตรงถึงแม้จะไม่ได้อะไรมากแต่มันสำหรับแฟนเก่าๆที่ดูมาเนี่ยคือสำหรับผมที่ที่เป็นแฟนมาตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยอิ่มเอมใจมากกับการดูภาคนี้ครับผม ด้านดนตรีเพลงประกอบคือ โอ้โหแค่เพลง โอ พี ก็กินขาดแล้วครับมา อื้อหือ อย่างที่บอกแค่เพลง โอ พี ก็กินขาดแล้วแล้วดูซาวประกอบครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้พวกเปียโนไวโอลินมากเวลาผมเจอเสียงเงี้ยเวลามันแบบเขาบรรเลงเพลงมาเนี่ยแล้วมันลึกซึ้งถึงหัวใจโอ้โห ผมบอกเลยว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมน้ำตาไหลกับอนิเมะเรื่องนี้ภาคนี้ก็เพราะว่าเสียงไวโอลินกับเปียโนเนี่ยนะฮะคือเป็นอะไรที่กระแทกกระทันจิตใจมาก ไม่ไม่ใช่แค่ sound ที่แบบว่าต้องดึงอารมณ์ของคนดูนะครับถึงแม้จะเป็นอ่า sound ที่เป็นแบบสิ้นหวัง sound ที่แบบให้ความหวังอันนี้คือเยอะมากโอ้โหทำออกมาดีมากครับถึงแม้ผมจะไม่มีความรู้ด้านพวกดนตรีอะไรมากผมใช้ความรู้สึกฟังเอาว่าเอ้ยมันจะประมาณนี้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะรู้สึกยังไงกับเปียโนหรือไวโอลินหรือแบบเพลงประกอบ sound ต่างๆที่เขาทำมา เรื่องภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันอัปเกรดจากภาคก่อนๆหน้าแบบเยอะมากโอ้โหดูได้เลยว่ามันเป็นการอัปเกรดขนาด part หนึ่งนะ part หนึ่งภาพยังไม่สวยเท่านี้คือโอ้โหภาพแม่งอย่างสวยอันนี้ขอใช้คำหยาบ <laughs> คือมันมันสวยจริงๆครับมันแบบว่าคือโอ้โหความโค้งความเงาอื้อหือบอกเลยว่าอัปเกรดจากภาคก่อนหน้านี้มาเยอะมากเยอะมาพอสมควรเลยแต่มันก็ยังมีจุดที่เรียกว่าอ่ะงานเผาพูดตรงๆเลยมันมีงานเผาบ้างเล็กๆน้อยๆถามว่าขัดอารมณ์ไหมผมว่ามันไม่ขัดผมว่ามันมันมองข้ามได้แต่ในฐานะที่เรารีวิวผมก็ไม่มองข้ามแล้วกันเราไม่ใช่เราดิผม <laughs> แต่ตอนที่ผมรีวิวในฐานะที่ผมรีวิวผมก็จะไม่มองข้ามแล้วกัน พูดมาสักขนาดเนี้ยงั้นขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะครับผมเนื้อเรื่องนะครับด้านเนื้อเรื่องผมเห็นจุดด้อยจุดเด่นจุดดีอ่ะเยอะแยะเพราะฉะนั้นผมให้คะแนนอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบคะแนนครับผมส่วนเรื่องเพลงประกอบนะครับโอ้โหบอกเลยว่าดึงอารมณ์ได้ดีมากเอาไป แปดจุดห้า คะแนนครับผมส่วนเรื่องภาพเรื่องภาพเนี่ยโอ้โหถือว่าอัปเกรดจากภาคก่อนหน้านี้มาเยอะมากไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอาไปเก้าคะแนนครับหักหนึ่งคะแนนเพราะว่ามันมีมันมีเผาคือถ้ามันไม่เผามัน perfect มาก คะแนนรวมครับผม แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ ครับนี่คือคะแนนที่ผมให้อนิเมะเรื่องนี้นะครับเฉพาะ part สองนะไม่ใช่รวมทั้งภาคนะก็คืออันนี้คือ SAO ซีซั่นสามภาค War of Underworld part สอง <laughs> ชื่อยาวจังเลยอ่ามันจะมีเป็นเป็น part มันจะแบ่งเป็น part เป็น part ก็คือ part แรกก็สิบสองตอนแรก part สองคือสิบสองตอนหลังอะไรประมาณนี้อ่ะก่อนจะจากกันไปอันนี้ผมขอบอกเลยว่าคะแนนที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆท่านผู้ชมที่ดูอาจจะไม่รู้สึก Impact อาจจะไม่อินกับเนื้อเรื่องมากเท่าผมแล้วก็ให้คะแนนต่ำกว่าผมก็ได้คิดเห็นยังไงก็มาคุยกันได้นะครับผมมีคนบอกว่าอนิเมะเรื่องนี้ดีไม่ดีดีไม่ดียังไงคือมันเป็นความคิดส่วนตัวของเขาและนี่ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมและถ้าคุณอยากรู้ว่ามันดีไม่ดีสำหรับคุณยังไงคุณก็ต้องไปดูเอาเองนะครับผมแล้วก็คิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันได้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมยิ้มให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ